อาจารย์ผ่องศรีนะ น้องหนู สวัสดีจ้ะ น้องหนูมีหน้าที่ทำงานอยู่ใน โรงเรียนนครนายกวิทยาคมนะคะ อยู่ในจังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้มีเรื่องดีๆจากบริษัทวีไซนะคะ มาเล่าให้ฟัง บริษัทวีไซเป็นธุรกิจเครือข่ายตั้งอยู่ในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะคะ เปิดมาแล้ว แปด ปี ขยายไป สามสิบห้า ประเทศทั่วโลกค่ะ เข้ามาเมืองไทยได้ สอง ปีแล้วนะคะ สำนักงานตั้งอยู่ที่ถนนรัชดากรุงเทพนะคะ ที่ปราจีนเราก็มีบริษัท V Power Plus สองสาม นะคะ อยู่ข้างขนส่งเก่านะคะ มีผู้ก่อตั้งบริษัทวีไซอยู่ สาม ท่านก็คือคุณเคน คุณไรอัน คุณพร สำหรับคุณ โอสุภพงศ์นะคะ เป็นผู้นำบริษัทวีไซเข้ามาในเมืองไทย แล้วก็ทุกท่านก็มีประสบการณ์ธุรกิจเครือข่ายระดับโลกมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ องค์ประกอบโดดเด่นในธุรกิจวีไซนะคะ แผนการตลาดเนี่ยจ่ายมากที่สุด บริษัทเราก็มียอดขายติดท็อปพันล้านเหรียญ สี่ ปีซ้อนอันดับ เก้าสิบ ของโลก ผู้บริหารมีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี การันตีด้วยรางวัลโนเบลนะคะ บริษัทเปิดมา เจ็ด ปีนะคะ เข้ามาเมืองไทยยังไม่ถึง สาม ปี เหมาะสำหรับที่จะทำธุรกิจ ทีมงานของเรามีการช่วยเหลือกันนะคะ สินค้าเนี่ยนนวัตกรรมเพื่อสุขภาพเห็นผลไวค่ะ วีไซในประเทศไทยเรานะ มีการจดทะเบียนสคบในปี หกหนึ่ง สินค้าทุกตัวของเรานะคะ มีอย.รับรองนะคะ สินค้าของเรามีการผ่านการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ทุกตัวนะคะ แล้วก็โปปิต้าเนี่ยนะคะ เป็นลูกอมที่มหัศจรรย์มากเลย เป็นลูกอมที่มีนวัตกรรม เอ ซี ทู มีส่วนผสมของผลอาร์กติกคาเบอรี่ ซึ่งผลอาร์กติกคาเบอรี่เนี่ยนะคะ มีเอ่ออยู่ในกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวีย มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายนะคะ คือช่วยลดคอเลสเตอรอล ป้องกันหลอดเลือดอุดตัน ป้องกันโรคหัวใจ ขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะ ป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยช่วยการย่อยอาหาร บำรุงกระดูกให้แข็งแรงและฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และที่สำคัญมีวิตามินซีสูงมากค่ะ ที่เป็นลูกอมโปปิต้า เป็นไฮโดรไลซ์คอลลาเจนโปรตีนนะคะ ชนิดเคี้ยวดูดซึมได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี สาม รส รสดิงกอน นี่รสส้ม นี่รสโกโก้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี เอ ซี ทู นะคะ เทคโนโลยี เอ ซี ทู ก็คือการที่ทำให้อนุภาคเล็กที่สุดสามารถซึมเข้าสู่เซลล์ได้เลย โดยไม่ผ่านกระบวนการย่อย ห้าไทยด้วยกันนะคะ นี่คือตัวอย่างของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลูกอมโปปิต้า ซึ่งป่วยนอนอยู่ที่เตียงเนี่ย หมอให้กลับบ้านได้ ผลปรากฏว่าได้ละลาย เอาลูกอมโปรตีนละลายน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ใส่ไปทางสายยาง พบว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวันก็สามารถเห็นผลได้ และทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ ใช้ชีวิตตามปกติ นี่คือตัวอย่างอีกท่านหนึ่งที่ป่วยอยู่หลายโรค แล้วก็ได้ใช้โปรวิต้า ผลปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้นถ้าอีกตัวหนึ่งนะคะ คือสแกนดิออยล์เป็นน้ำมันสกัดจากพืชพันธุ์ สิบห้า ชนิด ช่วยล้างล้างไขมันในหลอดเลือด เสริมสร้างภูมิต้านทานต้านภัยโรคร้ายทุกชนิดค่ะ กาแฟ คาเฟ่นะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ ก็คือยาสีฟันอาร์กติกไว้นะคะ เป็นยาสีฟันที่ปราศจากฟลูออไรด์ช่วยขจัดจุลินทรีย์ในปาก และนี่ก็คือชุดผิวพรรณก็มีโฟมกับเซรั่มค่ะ และนี่ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศที่มีสองแบบด้วยกัน อีกแบบหนึ่งเป็นการฟอกอากาศและฆ่าเชื้อ อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบที่สองก็เป็นตัวเติมออกซิเจนในห้อง แผนการตลาดของเราเป็นแผนแบบ binary นะคะ สร้างสองสายงาน การลงแพ็กเกจเนี่ยในการทำธุรกิจมันมีสีได้มีสี่ไซส์ด้วยกัน คือไซส์ B นะ ไซส์ S M ไซส์ L ไซส์ B นี่เริ่มต้นที่ สามพันหกร้อย รายได้ของเราก็มี หก ช่องทางด้วยกันนะคะ หนึ่ง กำไรขายปลีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ค่าแนะนำ double ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกว่า double bonus สี่ balance team สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ค่าน้ำมัน เก้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หก matching bonus หกสิบห้า ชั้นลึก เอ่อ เจ็ด ชั้นลึกนะคะ และก็สิ่งที่ตามมาก็คือได้ที่ท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ บริษัท V Power Plus สองสาม ของเรานะคะ มีพันธกิจจะทำยังไงให้สมาชิกทุกคนได้เงินและได้เงินแบบยั่งยืน ดังนั้นเราจึงมีพันธสัญญาร่วมกันว่า หนึ่ง เมื่อลงแพ็กเกจแล้วเนี่ยนะคะ สามพันหกร้อย บาทครั้งครั้งเดียวเนี่ย สอง รักษาสิทธิ์ สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน และ สาม แนะนำเพื่อนใหม่ สอง คนให้เร็วที่สุด แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นหน้าที่ค่ะ และก็รับเงินนะคะ